ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเฟือง อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเฟืองก็คือจะเป็น ซุ้มที่ทำจากเฟืองทั้งหมดเลย
ค่ะและนี่ก็ถือเป็น signature ของเมืองเฟืองเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเมืองเฟืองที่สปป.ลาวแล้วนะคะ จะต้องแวะที่นี่ก็คือเมืองเฟืองนั่นเอง ที่เขาทำจากเฟือง แต่ความจริงถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าฟางข้าวใช่ไหม แต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าเฟืองนะคะเขาก็เรียกว่าเมืองเฟืองนั่นเอง ก็คือเข้ามาข้างในแล้ว ก็จะตกแต่งไปด้วยเฟืองหรือว่าฟางข้าวนั่นเองนะคะ เต็มแล้วก็จะมีสถานที่แบบให้เราถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเก๋ๆเลย แล้วก็มีที่ให้เช่าชุดด้วยเป็นชุดดอยนั่นเองค่ะ
เช่าชุดให้
ชุดมง
ชุดอ๋อชุดม่ง
ชุดมงจะมีชุดกระหมูชุดลาวชุด
อ๋อ เป็นชุดม่งเหรอคะ
น่ารักจุงเบย จุง คนนี้เศร้าเท่าไหร่
อ๋อชุดฉวยหนา
นี่ เธอดูสิเขามีให้เช่าชุดด้วย
อืม
อันนี้เขาเช่าชุดเท่าไหร่คะ
สุดละแสนแสนกีบลาว
แสนกีบลาว
แสนกีบลาว
เป็นไทยนี่คือ100 กว่าบาทเหรอคะ
แสนกีบลาวเป็นเท่าไหร่นะเป็น100ใช่ไหมคะ
ร้อยปลาย
หันหน้ามาสิ
สวยมากเลยอ่ะ พี่อยากใส่อ่ะดูดิ
แต่งสิ ใส่ดิ
แม่ เขาให้เช่าเขาให้เช่า
ร้อยปลายมา
ร้อยปลายนั่นแหละแต่ไม่รู้มันปลายเท่าไหร่
สีชมพู
งาน meeting
ชุดเขาถือว่าสวยมากเลยนะคะ ก็คือถูกมากด้วยก็คือแสนกีบหรือประมาณ 140 บาทนั่นเองค่ะ คือชุดใหม่มากคือไม่เก่าเลย เครื่องประดับทุกอย่างคือแบบใหม่สวย สวยงามมากเลยค่ะ ตั้งแต่แบบ ใส่ชุดดอยมาคือที่นี่สวยมากนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแวะมาเที่ยวเมืองเฟืองอย่าลืมมาเช่าชุดดอยที่นี่ใส่นะ สวยมากเลยจริงๆค่ะ
หุ่นนางแบบ
ดูมันถอดไม่ดูคน <laughs> อ่านคลิปอยู่
ไม่เห็น
แด เสร็จแล้วทุกคน นี่ก็คือชุดละ100,000 กีบ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ100ปลายๆ100กว่าๆร้อยเท่าไหร่นะ 140 ใช่ไหม
140 140 ค่ะ
ชุดสวยไหมเราว่าคุ้มนะ 140 เองเนาะดูคือแบบว่าเครื่องเขาจัดเต็มมาก
สวยมาก ชอบหมวกมากค่ะ <laughs> ทำอย่างนี้
นี่
หนูก็เหมือนกัน
นี่
นี่สาวน้อย
มาแล้วก็ให้เช่านี่ ยังไง
คู่กันเลยทำหน้าอย่างนี้สิทำหมวกนี้สิคะน้องมิ้ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะมาแล้วอย่าลืมมาเช่านะตรงเนี้ยไม่แพงถูก
มีหลายแบบให้เลือกนะคะ
มีหลายแบบให้เลือกเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูสีน้ำเงิน
ใช่
มีหลายแบบมากอุ้ยแต่เราชอบมากเลยมีขนมเปียด้วย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเข้าอันนี้คือหมู่บ้านชนเผ่าให้เราถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ทุกคนแล้วเขาก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เข้ามาข้างในอ่ะมีแบบว่ามีพ็อปให้เราเยอะมากทั้งตะกร้าแล้วก็ข้างหลังที่เห็นเป็นฟักทองอ่ะคือฟักทองลูกจริงๆเลยนะคะไม่ใช่ของปลอมหรือใดๆก็คือลูกที่เขาเก็บมาจากสวนเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่มาเที่ยวอะค่ะได้สะพายหรือว่าได้ถ่ายรูปนั่นเองเขาจัดมุมสวยมากเลยค่ะพ็อปแต่ละอย่างนี่คือจับได้หมดเลยนะคะทั้งของเก่าของใหม่แล้วคือแบบอุ๊ยมันดูสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะฟักทองคือลูกจริงๆแล้วหนักมากแน่นมากกะว่าจะเอาไปนึ่งกินทีเดียว <laughs> คือสวยมากจริงๆค่ะที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะที่สำคัญคือเข้าฟรีด้วยนะเขาไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยเราเข้าฟรีแต่ว่าเราเข้ามาแล้วก็คืออาจจะอุดหนุนเขาด้วยอาหารการกินนะคะหรือว่าเช่าชุดอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยแล้วก็อันนี้จะเป็นที่พักของชาวม้งชาวดอยนะคะเขาก็สามารถให้เราขึ้นเข้าไปชมได้นะคะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูบริเวณข้างในกันค่ะ ข้างในก็จะมีเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงที่พาเดินไปจะเป็นห้องน้ำแล้วก็จะเป็นที่นอน ที่นอนคือเขาทำน่ารักมาก จะมีมุ้งแบบเขาเรียกมุ้งอะไรอะมุ้งสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ คือจะห้อยลงมาคือน่ารักมาก และนี่ก็จะเป็นห้องครัวของเขานะ ครัวแบบ ชาวดอยชาวเขาคือแบบของจริงนะสวยมากนะคะ ตรงนี้ที่พานั่งก็คือจะเป็นที่ก่อกองไฟหรือว่าที่ทำกับข้าวของเขานั่นเอง คือแบบโอ้โห คือเราไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วแบบเรารู้สึกสัมผัสถึงบรรยากาศแบบ คือ feel มันได้อะฟินมากเลยนะคะ แล้วก็ ข้างนอกเนี่ยเห็นไหมมุมถ่ายรูปเยอะมาก
จะมีบ้านหรือว่ากระท่อมทั้งหมด 5 หลังด้วยกันนะคะ ก็คือแต่ละหลังจะตกแต่งไปด้วยข้าวโพด แล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วบ้านแต่ละหลังก็คือข้างในจะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะมีห้องน้ำมีที่นอน มีหน้าต่างเก๋ๆให้เราเปิดออกมาดูออกตอนเช้านะคะ แล้วก็จะมีห้องครัว ก็คือจัดหมู่บ้านได้สวยงามมากเลยค่ะ คือแบบอุ๊ยเราอยากได้แบบนี้ไปตั้งไว้ที่ไร่เรามากเลยนะคะ จัดแบบนี้คือสวยมากจริงๆ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่เมืองเฟือง หรือว่าที่สปป.ลาวนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ได้เลย คือสวยจริงๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านทั้งนั้นเลย
สวยมากของจริงสวยมากจริงทุกคน
ทุกคนแล้วเราก็สามารถอุดหนุนภูมิปัญญาชาวบ้านได้นะคะ เขาจะมีของมาขายตรงนี้ แล้วก็จะมีมันเผา มันเผาอร่อยมากนะคะ สามารถมาซื้อกินได้ ก็จะมีมะม่วง มีผลไม้ต่างๆนะคะ เราก็สามารถมาอุดหนุนชาวบ้านที่นี่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เสียค่าเข้านะคะ เราเข้าฟรีเลย เพราะฉะนั้นเราใช้การอุดหนุนเขานั่นเองนะคะ ค่ะ และพอเสร็จจากเมืองเฟืองกันนะคะ เสร็จจากที่เราไปเที่ยวหมู่บ้านดอย เราก็จะไปทำบุญกันต่อนั่นเองนะคะ ที่วัดนี้บอกเลยค่ะว่าสวยงามมากค่ะ เราก็สามารถแลกตังไว้ แล้วเราก็หยอดตังตาม สถานที่ที่ให้เราหยอดนะคะ หรือว่าโถเนาะ เราก็จะหยอดตรงนั้น แล้วก็หีบสมบัตินะคะ นี่พาก็จะหย่อนตามบาทแล้วก็ตามหีบสมบัตินะคะ เขาว่ากันว่าก็คือถ้าหย่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอพรเราก็จะได้สมบัติเรากลับมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาทำบุญต่อกันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวัดนี้นะคะมีชื่อว่าวัดสินชัยรามนะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ ก็คือวัดอยู่ใต้ภูเขาสถานที่กว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในนี่โอ้โหเนี่ยตรงที่พามาหยอดตังเนี่ยค่ะ คือแบบสวยมากของจริงสวยมากเลยค่ะทุกท่าน ก็คือถ้าใครมาเมืองเฟืองแล้วก็อย่าลืมแวะมาทำบุญกันที่นี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ว่าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวไหนที่สปป.ลาว หรือที่เวียงจันทร์ของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ ทางช่องทางเพจนี้นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามไว้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ